สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถาง monstera นะคะ จากกระถางไซส์เจ็ดนิ้วเป็นไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะคะ เพราะว่าตอนที่ซื้อมานะมีแค่ใบเดียวค่ะ ตอนที่ซื้อมาจะมีแค่ใบเล็กๆใบเดียวแค่นี้นะคะ นี่ใบที่สองค่ะ เลี้ยงมาก็จะได้ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่ห้าก็ยังไม่ฉีกนะคะ จนใบที่หก เขาก็จะเริ่มฉีกแล้วค่ะ นี่คือธรรมชาติของ monstera ค่ะ monstera ขยายพันธุ์ได้สองวิธีนะคะ โดยการเพาะเมล็ดและการตัดเอาลำต้นของต้นที่แก่แล้วมาเพาะชำค่ะ มาดูความแตกต่างระหว่างต้นที่ใช้ลำต้นในการขยายพันธุ์และต้นที่ใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์นะคะ สำหรับต้นนี้จะเป็นต้นที่เราใช้ลำต้นค่ะในการขยายพันธุ์ นี่คือใบที่สี่นะคะ ใบที่สี่จะแฉกมากและแฉกเร็วกว่าค่ะ ต้นนี้จะเป็นการใช้เมล็ดนะคะในการขยายพันธุ์ ใบของเขาก็จะโตช้าหน่อยค่ะ นี่คือใบที่หกนะคะ เพิ่งจะเริ่มฉีกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ จะใช้ขุยมะพร้าวสับหยาบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ปุ๋ยละลายช้าค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ